ลองมาทำความรู้จักกับลิ้นมังกรตัวนี้กันอีกสักคลิปหนึ่งนะคะ ลิ้นมังกรตัวนี้นะคะ เป็นลิ้นมังกรที่ค่อนข้างที่จะชอบแดดชอบน้ำสีสดมากๆเลย นั่นก็คือคอโดวานั่นเองนะคะ คอโดวาเป็นลูกไม้ของประเทศอินโดนีเซียนะคะ เหล่านี้ก็เป็นคอโดวาเขียวซึ่งได้จากการชำใบนะคะ และใบที่เรานำมาชำนั้นนะคะ ก็เป็นใบด่าง แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยชำได้ด่างนะคะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าเจ้าคอโดวาเนี่ยชำยังไงก็ไม่มีวันที่จะได้ด่างแน่นอนนะคะ แม้ว่าเราจะนำใบด่างแค่ไหนมาชำนะคะ ก็ยังไม่เคยมีใครชำได้ด่างนะคะ ส่วนใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกที่ออกมาจากใบชำด่างของคอโดวาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ลักษณะของเขานะคะ ซึ่งใบของเขาก็สามารถชำได้ แต่ว่าลักษณะของฟอร์มที่ได้จากการชำใบก็จะกระชับกว่าลักษณะของเจ้าคอโดวาที่ออกมาจากหน่อนั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ได้มาจากใบชำทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งดูลักษณะฟอร์มของเขานะคะ เห็นเขาเป็นไม้เขียวแบบนี้เขาก็มีฟอร์มสวยไม่แพ้ลิ้นมังกรชนิดอื่นๆเลยนะคะ ถ้าเรานำเขามาจัดใส่กระถางสวยๆนะคะ แบบนี้เขาก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นเนื่องจากว่าเขามีสีที่เข้มแล้วก็ลวดลายบนใบค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลยนะคะ เจ้าต้นนี้นะคะ เราก็นำเขามาจัดใส่กระถางทรงสูงนะคะ ซึ่งการที่เรานำเขาใส่กระถางทรงสูงนะคะ รากของเขาก็จะไม่แผ่ออกด้านข้าง ก็เลยส่งผลให้ฟอร์มของเขาก็จะสูงเหมือนกระถาง เพราะว่ารากเขาไม่แผ่ออกด้านข้างนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าคอโดวาเขียวเนี่ยนะคะ ถ้าเขาไปอยู่กับจระเข้หินนะคะ ก็จะพอแยกออกได้ แต่ถ้าเขาอยู่เดียวๆนะคะ บางคนอาจจะแยกไม่ออกนะคะ ถ้าจระเข้หินเนี่ยไม่มีขอบใบสีแดงนะคะ หรือว่าไม่มีสีที่ค่อนข้างที่จะอ่อนกว่านิดนึงนะคะ บางครั้งก็จะแทบแยกไม่ออกเลยนะคะ ถ้าเราไปเห็นเขาคนละครั้งนะคะ แต่ถ้านำมาเปรียบเทียบกันอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าลิ้นมังกรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วฟอร์มเขาก็จะคล้ายกันลวดลายใบก็จะคล้ายกันมากๆเลยนะคะ บางครั้งเราก็ต้องอาศัยการลูบใบนะคะ หน้าใบหลังใบความสากความลื่นของใบนะคะ บางครั้งก็ต่างกันเพียงแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าใครเลี้ยงลิ้นมังกรมานานๆนะคะ หรือว่าใครเลี้ยงเขาตั้งแต่หน่อเขายังเล็กนะคะ ก็จะสามารถแยกได้นะคะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเอาเขามาเทียบกันเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของโคโดวาที่เป็นไม้หน่อนะคะ ซึ่งเขาก็มีความด่างนะคะสองใบด่างตอนที่เขาออกมาใบแรกๆนะคะสองใบหลังจากนั้นเขาก็ลืมไปเลยนะคะว่าเขาเคยเป็นไม้ด่างนะคะ ซึ่งฟอร์มที่เป็นไม้หน่อก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เพราะว่าเรานำมาจากคอโดวาโคลนใบยาวนั่นเองนะคะ ต้นแม่เขาเป็นโคลนใบยาวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ต้นนี้ก็ให้หน่อแล้วนะคะ แต่ลองสังเกตดูนะคะว่าเจ้าหน่อที่ออกมานะคะ เขาออกมาในบริเวณฝั่งที่ใบเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งถ้าเขาบังเอิญมาออกตรงบริเวณใบด่างนี่นะคะ บริเวณนี้มีเชื้อด่างนะคะ ฝั่งนี้มีเชื้อด่าง เขาก็อาจจะเป็นลูกด่างก็ได้นะคะ แต่เขามาออกฝั่งนี้อ่ะก็ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะได้ลูกด่างก็ได้ อันนี้เขาก็ยังเล็กเกินไปนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ต้องลุ้นกันต่อไปเลยนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วลิ้นมังกรนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเชื้อด่าง แต่ก็มีให้เห็นเยอะนะคะ ที่ต้นเนี่ยมีเชื้อด่าง ทั้งๆที่เขาเนี่ยเขียวไปทั้งต้นเลยนะคะ แต่ว่าลูกที่ออกมาเนี่ยกลับได้ด่างสวยก็มีเยอะนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันดูนะคะ สำหรับใครที่เลี้ยงลิ้นมังกรจะเป็นที่ทราบกันดีเลยนะคะ ว่าลุ้นทุกครั้งที่มีหน่อเลยนะคะ คราวนี้นะคะเราลองมาดูในส่วนของคอโดว่าด่างกันบ้างนะคะ เห็นไหมคะ พอบางครั้งนะคะ เราดูแต่ตัวเขียวนะคะ เรามาดูตัวด่างบางครั้งเราก็จำไม่ได้นะคะ ว่าเขาคือชนิดเดียวกันนะคะ หรือบางครั้งเราเจอแต่ตัวด่างนะคะ พอมาเจอตัวเขียวเราก็จำไม่ได้นะคะ ว่าอ้าวมันเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมนะคะ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นกับตัวเองค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะ ด้วยความที่ลิ้นมังกรเขาก็จะเป็นลูกไม้ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ซึ่งเขาก็จะนำสายพันธุ์นั้นมาผสมกับสายพันธุ์นี้ก็เลยทำให้หน้าตาคล้ายกัน นี่ก็เป็นตัวอย่างของไชโยด่างนะคะ ซึ่งเราก็แยกยังไม่ค่อยออกกับคอโดวานะคะ สงสัยเราจะต้องไปหาไชโยด่างมาไว้ในครอบครองแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้มาทำคลิปนั่นเองเห็นด้วยไหมคะ ครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าคอโดวาด่างนะคะ หน่อของเขาเนี่ยเคยมีราคาแพงไปถึงหลักพันเลยนะคะ นี่ก็นำมาให้ชมนะคะ เป็นคอโดวาด่าง แต่เป็นโคลนด่างก๊อปปี้นะคะ โคลนด่างก๊อปปี้ก็จะเป็นโคลนใบสั้นนะคะ นี่ก็เป็นโคลนใบยาวนะคะ แล้วก็เทียบกับโคลนที่ด่างสเตรียนะคะ ซึ่งก็เป็นคอโดวาทั้งหมดเลยนะคะ ก็มีโคลนใบสั้นโคลนใบยาวนะคะ ส่วนการยกยอดนะคะของคอโดวาก็ยังยกยอดได้เหมือนลิ้นมังกรชนิดอื่นนะคะ การยกยอดของคอโดวาก็ค่อนข้างที่จะให้หน่อดกนะคะ อันนี้เราก็ตัดทิ้งไว้กับแม่เขานะคะ เวลาที่เรานำไปปลูกก็จะมีเปอร์เซ็นต์การเน่าที่น้อย รากก็จะได้แข็งแรงด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วการยกยอดของโคโดวาของเรานะคะ ให้หน่อไม่ต่ำกว่า ห้า หน่อทุกครั้งเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะมีหน่อดกนะคะ และด้วยความที่เขามีหน่อดกมากๆนะคะ ก็เลยทำให้ต้นเขาค่อนข้างที่จะโทรมเร็วนะคะ ใบเขาก็จะค่อยๆหลุดไปทีละใบนะคะ สำหรับในส่วนของตอแม่เขานะคะ เราก็ใช้เวลาประมาณ สาม ปีนะคะ ที่เขาให้หน่อมาแล้วตอแม่เขาก็จะเริ่มหมดอายุไปนะคะ ใบเขาจะค่อยๆหลุดไปทีละใบตามอายุใบของเขานะคะ แล้วสุดท้ายเขาก็จะเหลือแค่ใบเดียว แล้วก็สุดท้ายก็จะเหลือแค่ตอกับหน่อ แล้วตอแม่ของเขาที่หมดอายุก็จะค่อยๆเหี่ยวแล้วก็สลายไปกับดินนั่นเองนะคะ อันนี้ก็นับได้เป็นสิบกว่าหน่อเลยนะคะ สำหรับการยกยอดคอโดวาต้นนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาให้ชมนะคะ ลิ้นมังกรคอโดว่าด่างนะคะ แล้วก็ลิ้นมังกรคอโดว่าเขียวลูกไม้จากประเทศอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งลิ้นมังกรชนิดนี้ก็ค่อนข้างที่จะชอบแดดชอบน้ำเป็นพิเศษนะคะ โตไวให้หน่อดกนะคะ น่าเลี้ยงมากๆเลย ยิ่งโดนแดดจัดสีก็ยิ่งสดนั่นเองนะคะนำมาให้ชมนะคะกับลิ้นมังกรคอโดว่ายังมีลิ้นมังกรชนิดอื่นๆอีกลองไปชมย้อนหลังดูได้นะคะ